เราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน เราจะฉันเพียงเพื่อให้อัตภาพนี้ตั้งอยู่ได้ สำหรับที่จะมีกำลังแขนกำลังขา ไปทำคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล ในกุศลผลบุญที่ได้ ขอจงสะท้อนย้อนกลับไปถึงยังเจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำ ที่น้อมนำมาถวาย และที่ขายมาให้กิน ถือว่าเขาเหล่านั้นเป็นผู้มีเมตตา มีบุญคุณ ที่มาหุงหา ทำให้คนอื่นกิน แม้จะให้เปล่าๆ หรือจะให้โดยแลกเปลี่ยนกับกระดาษกหาปณะสตังค์ ก็ถือว่ามีบุญคุณ เพราะเรามีทรัพย์ มีแก้วแหวนเงินทอง ดูเหมือนว่าจะมีราคามากกว่าก้อนข้าวก้อนน้ำ แต่ด้วยความเป็นจริง จะกินแก้วแหวนเงินทองเหล่านั้น ก็กินไม่อิ่ม กินไม่ได้ เผลอจะติดคอตายด้วยซ้ำไป ดังนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอันแท้จริง ก็คือซากพืชซากสัตว์ที่ชื่อว่าอาหารทั้งหลาย คือน้ำเหลวๆ ที่ดื่มกันเข้าไป ไหลอยู่ตามห้วยหนองคลองบึง เหล่านี้แหละ ตกมาจากฟ้า เรียกว่าฝน ตกมาเสร็จ มาเก็บไว้ในพื้นดิน ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งซึมลงไปไม่ทัน ไหลไปรวมสาคร จากหลายๆสาครไปเป็นมหาสมุทร ไปเก็บไว้ในทะเล พอเก็บในทะเลเสร็จ ให้ระเหยไปเป็นก้อนเมฆ แล้วก็ตกลงมาสู่พื้นดินอีก หมุนเวียนเพื่อจะหล่อเลี้ยง สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิต อันมีมนุษย์และเดรัจฉานสองพวกนี้ ที่จะต้องอาศัยน้ำนี่แหละ หล่อเลี้ยงอัตภาพ ระบบเหล่านี้ใครไม่ได้ไปสร้างเอาไว้ แต่มันเป็นของมันมาเช่นนั้นเองตามกฎของจักรวาล ตามกฎ มนเทียนธรรม ดังนั้นสังขารร่างกายของเราถูกสร้างขึ้นมาด้วยธรรมชาติ สร้างทั้งร่างกายและก็สร้างสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกาย คือพันธุ์พืชต่างๆทั้งหลายเนี่ย ใครมาคิดมาออกแบบเหรอ ใครเป็นคนคิดออกว่าควรจะมีผักบุ้ง ควรจะมีกะหล่ำปีกะหล่ำห่อ ผักกาดหอม กวางตุ้ง คะน้าเนี่ย ใครคิด ใครคิดเหรอที่จะให้มีมะม่วงมีลำไย ให้รสชาติมันแตกต่างออกไปกัน สารพันสารพัดชนิด ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์หรอก มันเป็นกฎของจักรวาล นั้นอย่ามายึดติดยึดมั่นถือมั่นอยู่ในกฎจักรวาลเหล่านี้นะ อย่ามาหลงติดอกติดใจนั่นเอง ชอบในความหวานความหอมของมัน ชอบในความเปรี้ยวความเค็มของมัน อืม ชอบในความเนียนนุ่ม ในเนื้อของมัน แท้ที่จริงมันกลไกระบบของจักรวาล เออ มันเป็นของมันมาเช่นนั้นเอง คนที่รู้ไม่เท่าไม่ทันจะมาติดใจในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ไม่ยอมไปเกิดที่ไหนๆสิ เกิดที่ใดขอให้มีกินอย่างนี้อีก ขอให้มีกินไม่หวัดไม่ไหวนะ กินเสร็จแล้วเป็นไงอ่ะ กินเสร็จก็โต โตเสร็จก็ตาย อืมพอมันเริ่มโตนั่นแหละเตรียมตัวตายได้แล้วมันจะโตไปสู่ความตาย ในที่สุดของร่างกาย ที่มันเป็นอยู่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นของชั่วคราวอย่าไปยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้าก็เลยบอกให้ฉันตามมีตามได้ มีก็ฉัน มีมากก็ฉันพอดี มีน้อยก็ฉันน้อย ไม่มีก็ไม่ฉัน บางวันมีก็ลองไม่ฉันมันดูบ้าง เออ อย่างนี้ ต้องการจะฝึกไม่ให้มันติดนั่นเอง ชอบเค็ม แต่วันนี้จะกินแต่จืดๆจะดูซิว่ามันจะทุรนทุรายไหม อืม อยากหวานโอ้ไม่เอาอะคว้าเปรี้ยวเลย ดูสิ มันจะตายไหม ถ้าไม่ได้กินตามที่อยาก ฝืนใจมันกิน เนี่ย มันก็ไม่ตาย มันกินได้ทั้งนั้นนี่ อันนี้ว่าขมอืมขมนี่แหละเป็นยาอ่ะ ขมขมปิดขมปีเลยขมบอระเพ็ด ขมฟ้าทลายโจรนี่ขมลูกใต้ใบ ขมใบมะละกอนี่กินนะ ขม เป็นยาซะอีกนะฮะ หวานเป็นลมขมเป็นยา อืม คนที่ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยคือลม อ่า เป็นลมเพราะอะไรกินของหวานหวานเข้าไปหรือเปล่า นะ งดของหวานลดของหวานลงดิ เดี๋ยวยุบ ธาตุลมมันกำเริบไอ้ที่ว่าท้องอืดท้องเฟ้อ ทั้งหลายทั้งปวงนะ ธาตุลมมันกำเริบมันกำเริบจากอะไรอ่ะ จากสิ่งที่กินเข้าไปเนี่ยก็เลยว่าในขณะที่จะกิน ก็พินิจพิจารณา ผลจากการกินด้วยว่าถ้ากินอันนี้แล้วมันจะเป็นยังไงร่างกาย ถ้ากินสิ่งนี้แล้วร่างกายจะตอบสนองในทางดีหรือทางชั่ว เอออย่างนี้เขาเรียกไม่เห็นแก่กิน กินด้วยสติปัญญา เพื่อยังให้อัตภาพมันตั้งอยู่ได้ สำหรับที่จะพอทำความดีนี่แหละ ก็เลยให้มีการพิจารณากันทุกมื้อที่จะกิน ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งนิ่งๆรวมๆกันในวัด แล้วพิจารณา แล้วไม่จำเป็นจะต้องว่าเป็นภาษาบาลีแล้ว อืม ให้นึกคิดเป็นภาษาไทยนั่นแหละ ถ้าเป็นคนไทย ให้นึกคิดเป็นภาษารัสเซีย ในเมื่อเป็นรัสเซีย นึกคิดเป็นภาษาเขมรขแมรอืม นึกถึงเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะ แต่โดยใจความให้เข้าใจว่าเรากำลังพูดเรากำลังกล่าวกำลังพิจารณาเรื่องอะไรอยู่ อันนั้น ไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนพระพุทธเจ้า ท่านใช้ภาษาบาลีสันสกฤต อืม เพราะท่านเกิดในชมพูทวีปใน แผ่นดินในตระกูลที่ใช้ภาษานั้นๆแต่เรามาเกิดในตระกูลที่ใช้ภาษาไทยอย่างนี้ เราก็ใช้ภาษาไทย แต่ใจความความหมายความเข้าอกเข้าใจในการกระทำในคำพูด เป็นอันเดียวกันกับพุทธกาล อืมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอก ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังมันเกิดขึ้นจากความเข้าใจว่ากำลังพูดอะไรอยู่ กำลังสอนตัวเองกำลังอบรมตัวเองเรื่องอะไรอยู่มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น ถ้าว่าโอ๊ยต้องว่าเป็นภาษาบาลี จดกระดาษมานั่งว่าเลยอันนั้นเขาต้องการจะจำเพื่อจะเอาไปใช้เป็นปกติเช่นพระ แต่จริงๆแล้ว แต่ก็จะทำตอนแรกๆพอมาภายหลังนี่อืมญาติโยมทั้งหลาย ถ้าไม่รู้ภาษาบาลีนี่ ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยสิ ได้ ถ้ารู้ความหมาย เกิดผลขึ้นทั้งสิ้น อืมเกิดผลขึ้นทั้งสิ้น มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้นนั่นเองไอ้ที่เกิดผลนะเขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์แหละ ทำสิ่งนี้สิ่งนี้เลยตอบแทนมาทันตาเห็นอย่างเงี้ยเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ นะทำดีได้ดีนี่เรียกเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ เออจากการที่ฉันเป็นคนดีว่ะเห็นทันตาเลยแกทำไมอ่ะ ถ้าฉันไม่โดนคนอื่นมาด่ามาแช่ง เห็นได้ชัดเลย เออ เมื่อก่อนฉันทำชั่วมีแต่คนมาแช่งฉันมาด่าฉันแต่ละวันนะ พอฉันเลิกทำชั่วแค่นั้นเอง ไม่มีใครมายืนด่าฉันเลยแก ทันตาเห็นเลยศักดิ์สิทธิ์จริงๆศักดิ์สิทธิ์ด้วยการกระทำ ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์เพราะคาถาอาคมเวทมนต์หรอก เออไม่ใช่ไปเอาน้ำมันผีน้ำมันพายอะไรมาหรอกความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ประพฤติตรงนั่นแหละศักดิ์สิทธิ์ อืม คิดอย่างไร ทำอย่างนั้น ทำอย่างไรพูดอย่างนั้นพูดอย่างไรทำอย่างนั้นเออเนี่ยเขาเรียกอุชุปฏิปันโนตรง ตรงนั่นแหละเรียกว่าบริสุทธิ์ เรียกว่าบริสุทธิ์ตรงในทางที่ดี อืม ถ้าตรงในทางที่ชั่วมันก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนกันผลชั่วตามวัยเหมือนกัน อืม อ่ะนิมนต์ เชิญ ไปพิจารณาด้วยอาการอันสำรวม ตามลำดับศีล สืบต่อไป